เมื่อบอยเจี๊ยบตั้งใจเลี้ยงข้าวพี่ๆแต่งานนี้มีคนอาการออก
คุณพี่เจี๊ยบ
สบายเลยนะคะ
เดี๋ยวผมตักเองก็ได้
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก
กับแก้มเบียร์ดีเลยพี่ พี่นุ้ยอะไรอร่อยน่าดูเลย
โอ้ยพี่เจี๊ยบ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ทำไมดูแลพี่นุ้ยเกินไปนะ
พี่บอยจะไปหึงเลยโถนี่พี่นุ้ยแล้วพี่นุ้ยเขาไม่ได้มาคิดอะไรอยู่แล้วนี่ทุกวันนี้เยี่ยวเลอะตะตุ่มหมดแล้วเนี่ย
รู้ได้ไงว่าพี่เขาชอบกินอันนี้เนี่ย
ก็พี่เขาเป็นเกาไง
ไม่ใช่เกานะเขารักเธอเองเขารักเธอเอง เนี่ยพี่อยากจะบอกเลยนะอาการปวดพี่อะปวดคอกลับมาปวดอีกแล้วนะ
อ๋อเดี๋ยวจะนวดให้ก็ได้ค่ะ
เนี่ย
นวดให้เหรอ
โอ้โห โดนทุกเส้น
มันดูแลเกินไปแล้วนะ
กดไม่ลงเลยกดไม่ลงเลย
กดไม่ลง คนไม่ได้โถขี้กดไม่ลง
วันอาทิตย์นี้ 3 ทุ่ม 15 สั่งคัดแล้วยังเครียด
ล่วงเกินอะไรไปขออภัยนะครับ
โอ้ยนี่ครับ
ไม่โกรธ
เข้าใจอยู่แล้วสบายขำขำขำครับ
อำกันเล่นๆมา
ที่เขาพูดเมื่อกี้ จริงใช่ไหม เดี๋ยวต้องเคลียร์กันหน่อยนะ
เขาเล่นมุกกันตลกตลกนี่รายการตลก
ตลกจริงหรือเปล่า
จริง
แต่หน้าตาแต่ละคนไม่ตลกเลยนะ
ตลก
แล้วคอนเสิร์ตเอไทม์ที่บอก
คอนเสิร์ตเอไทม์พี่เจี๊ยบก็ไปไงคนที่เอามาหลังเวที
เขากลับบ้านก่อนไงเขากลับบ้านก่อน
เขาเอามาเขาเด็กมา
มันเป็นรายการตลกพี่แบบอำกันหยอกกันเล่นๆครับพี่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เรื่องจริงหรอกพี่เขาแต่งเรื่องขึ้นมาพี่
พี่เอาจริงอะถ้าอำเล่นไม่ได้พี่หลังไม่ต้องมาหรอกคนเดียว